คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะบอกว่าผมขอใช้สิทธิ์ปรึกษาทนายความผมก่อนนะครับก่อนที่ผมจะให้การอย่างนี้ค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนเขาจะต้องแจ้งนะคะว่า อ่ะท่านนี่นี่นี่ผมนี่นี่ร้อยตำรวจเอกนี้อ่าจะแจ้งข้อกล่าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะจะมาบอกว่าแล้วสิทธิ์ของตัวผู้ต้องหาที่ไปตามหมายเรียกเนี่ยจะมีสิทธิ์อะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาให้คำตอบกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ก็ต้องเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะคลิปที่แล้วเนี่ยดาวพูดไว้นะคะว่ากรณีที่เราได้รับหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหาเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคลิปนี้นะคะดาวจะพูดถึงว่าพอเรามาเจอพนักงานสอบสวนปึ้งเจอกันในครั้งแรกเนี่ยเขาใช้คำว่าในโอกาสแรกที่เจอนะคะในโอกาสแรกนั้นนะคะในการเจอกันของพนักงานสอบสวนกับเราเนี่ยถ้าในฐานะผู้ต้องหานะคะต้องใช้คำว่าในฐานะผู้ต้องหาเราจะมีสิทธิ์อยู่สี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งคือพบและปรึกษาทนายความเป็นการส่วนตัวคือพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะบอกว่าผมขอใช้สิทธิ์ปรึกษาทนายความผมก่อนนะครับก่อนที่ผมจะให้การอย่างนี้ค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนเขาจะต้องแจ้งนะคะว่า อ่ะท่านนี่นี่นี่ผมนี่นี่ร้อยตำรวจเอกนี้อ่าจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วบอกว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะขอพบทนายสองให้ทนายความหรือผู้ที่ตนไว้วางใจเข้าร่วมฟังการสอบสวนก็คือเราบอกว่าผมต้องการที่จะให้ทนายของผมเข้าฟังการสอบสวนด้วยนะครับพนักงานสอบสวนปฏิเสธไม่ได้นะคะถ้าหากว่าเราต้องการแล้วเป็นข้อที่สองที่พนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งเราด้วยว่าคุณให้เขาเข้าฟังด้วยก็ได้นะข้อที่สามได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติผู้ที่เราไว้วางใจได้ตามสมควรนะคะคือบางทีอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็เดินดุ่ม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 ไปรับทราบข้อกล่าวหาเลยเขาต้องบอกว่าเนี่ยคุณสามารถติดต่อญาติคุณได้นะ ให้ญาติคุณมาฟังด้วยได้นะให้ญาติคุณมาเยี่ยมคุณได้นะอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะจำกัดสิทธิ์ไม่ให้พบใครเลยไม่ให้พูดกับใครเลยไม่ได้นะคะนั่นเป็นสิทธิ์ข้อที่สามของเราเลยที่จะเจอญาติได้นะคะข้อที่สี่หากเราเจ็บป่วยต้องได้รับการพยาบาลหรือดูแลโดยเร็วค่ะซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะถ้าเราป่วยอันนี้ดาวก็ไม่อยากจะก้าวล่วงนะคะบางครั้งก็ปล่อยให้จนเจ็บไปนานระยะหนึ่งก็ค่อยให้ไปหาหมอจริงๆแล้วนะคะถ้าหากอยู่ในอาการที่เจ็บป่วยจะต้องได้รับการรักษาเลยเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์สี่ข้อแรกที่เรา จะต้องได้รับในโอกาสแรกที่เจอกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีค่ะนั่นหมายถึงตัวเราต้องใช้สิทธิ์นะคะถ้าเราอยากจะได้ทนายความเราอยากจะปรึกษาทนายความขอปรึกษากับแม่ผมก่อนได้ไหมแม่ผมจะหาทนายความให้ผมขอปรึกษากับท่านทนายดาวพระเสาร์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะโทรไปคุยกับท่านทนายดาวพระเสาร์ก่อนอย่างนี้เป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานของเราเลยแล้วเราต้องใช้นะคะถ้าเราไม่ใช้พนักงานสอบสวนเขาก็จะแจ้งเราค่ะสี่ข้อนี้แต่เขาก็จะจบลงด้วยคำว่าผู้ต้องหาไม่ต้องการทนายความหรือผู้ที่ไว้วางใจอะไรนั่นแหละค่ะตามกระบวนการนะคะดังนั้นเราต้องฝากให้เพื่อนๆนะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์ตัวเองนะคะสิทธิ์ที่มีตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญใช้มันครบนะคะตามกฎหมายค่ะอย่าได้ปล่อยให้มันปล่อยผ่านไปนะคะมันเป็นสิทธิ์ขั้นต้นของเราและเป็นสิทธิ์ของเราโดยชอบนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะคะเมื่อได้ดูแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel อยากรู้อะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะคะอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็เบอร์โทรด้านล่างนะคะอยากจะถามเบื้องต้น iMessage ไปที่แฟนเพจเลยค่ะจะมีแอดมินหรือแม้กระทั่งใน YouTube Channel ก็มีแอดมินในการตอบคำถามเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าอยากได้ความกระจ่างชัดต้องปรึกษาดาวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ